เพื่อนๆกินหมากมังกรมาอยู่หน้า หิวข้าวกินหมากมังกรก่อนแม่เจนได้มังกรมาถุงหนึ่งเพื่อนๆกินหมากมังกร ซ้ำได้กินข้าว ชีวิตชาวนาสิล่ะเพื่อนๆมันอยู่ตรงหน้าก็กินอยู่ตรงหน้านี่ล่ะ ซ้ำได้กินข้าวเพื่อนๆเพราะว่ามาเบิ่งเขาแล้วก็มาซอยตาเพิ่นยกถังเวลาเพิ่นจะพ่นอัน อันบำรุงเขาเพื่อนๆ ก็ได้กินก่อน เวลาหิว ชีวิตชาวนา ต้องอดทน เบิ่งเขาไปเรื่อยๆเพื่อนๆกว่าจะได้เป็น เป็นเม็ด กินแล้วก็จะไม่แห้ง เปลือกเพิ่นก็ไม่เย็นก็ทิ้งตรงนี้ล่ะเป็นเป็นไปเป็นปุ๋ย อีกครั้งหนึ่ง ได้กินหมากมังกรก็ไม่แห้งแล้วเพื่อนๆ เขาก็ คือเห็นนั่นแหละเพื่อนๆจะเป็นแดงๆเขาจะแดงค่ะเพื่อนๆแดงค่ะเพื่อนๆ จากชีวิตชาวนา ก็ประมาณนี้ได้จ้ะเพื่อนๆ